บ่ลั่นครับผม ยังอยู่นี่ครับ เลี้ยงกันเซยตุ๋ยอยู่ครับผม บ่มีอาการ เอ้า บ่มีอาการครับผม ไม่มีอาการ โดนนะครับ นี่ หลังนี้เรียบร้อยนะครับผม ใหญ่นะครับ นี่ บักเอฟนะครับผม บึ๊บ นี่เป็นไง เข้ากลางลำแล้วนะครับผม นี่ ฮอยคุ้ยหากิน จังใดก็มีโต ผมมาแล้ว มาแล้วครับผม เพราะว่าถ้าดักบ่วง มีเสียงครับ หลังนี้มีเสียง มีเสียง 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 เอาอีกแล้วครับ หลังนี้เอาอีกแล้ว ยังไม่ตายนะครับผม โอ้โห นี่ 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 ใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ นี่ จับหางเลยนะครับ คว้าหางครับพี่น้อง นี่ไง ใหญ่นะครับ นี่ คว้าหางเลย นี่ อยู่ โอ้โห ตัวที่ 5 แล้วนะครับผม โอ้โห สวัสดีตอนค่ำนะครับผม 4 โมงครึ่งครับผม พามาหาอยู่หากินอีกแล้วครับมื้อนี้ ก็สิพามาใส่หนูนะครับ ก็สิเป็นนี่แหละครับ เป็นอาวุธหนักของเฮานะครับผม <laughs> อาวุธหนัก สิเล่นอาวุธหนักครับมื้อนี้ครับผม เป็นหมายเก่านะครับ หมายของหมู่บ้านนี่แหละครับผม มื้อเช้านี้ได้ไปสามครับผม ใส่บ่วงลวด เดี๋ยวนี่ละ สกายแล็บ <laughs> สกายแล็บครับผม อันนี้ก็สิบ่มีเหยื่อนะครับ ดักตามทางคือยังบ่วงนี่แหละครับผม อันนี้ก็จะเป็นเชือก เชือกหนังยางดึงนะครับเนาะ เป็นรุ่นธรรมดาครับผม บ่แม่นรุ่นแบบว่ากับเหยียบ อันนี้สิเป็นรุ่นธรรมดานะครับเนาะ ประมาณ 30 บ่ถึง 30 29 อันครับผม มี 29 อัน อันนี้ เฉพาะอันนี้นะครับ 29 กับเหล็กเอามา 10 อันได้ครับผม เอามาติดติดมา ติดไม้ติดมือมากับเหล็กก็สิได้ใส่จักอันก็บ่รู้ หรืออาจจะได้ใส่เบิดก็บ่แน่ใจ แล้วก็ใส่ส่งไว้ล่ะครับนะพี่น้องเอ้ย ใส่เดาไปเลย แก้มือครับ เพราะว่ามื้อเช้านี่มันได้แค่สามตัวหนึ่ง ได้หน่อย แต่ว่าหนูมันพันบ่วงหลายอยู่ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าจะมาลองเบิ่งอีกสักมื้อหนึ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็เลยเอาอาวุธหนักมานำ ก็สิอาวุธธรรมดามานำ <laughs> ก็เลยบ่รู้ดอกว่าสิหมานหรือบ่หมาน มื้ออื่นเช้าพุ้นจั่งมาว่ากัน เดี๋ยวไปใส่นำกันครับผม มันสิค่ำก่อน รวมๆแล้วก็ประมาณ 40 อันนั่นแหละ กับพร้อมไอ้นี่นำ เดี๋ยวพาไปใส่ครับผม 6 โมงครึ่งครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ครับผม โอ้ ยังมืดอยู่นะครับพี่น้อง ก็จะพามายามเบิ่งสกายแล็บครับผม กับหนักครับ อาวุธหนักนะครับผม ประมาณ 10 อัน 12 อันประมาณนี้แหละครับผม สกายแล็บ 30 นะครับ 29 อัน บ่ถึง 30 29 <laughs> เดี๋ยวไปตามเบิ่งตามลุ้นกันได้ครับผม ว่าสิมีผลงานบ่สกายแล็บผม มาหมายเก่านะครับ หมายซ้ำครับผม ซ้ำหมายเก่าอีกสักมื้อหนึ่งครับผม ก่อนจะย้ายหมายไปหาเบิ่งหมายใหม่ครับผม ไปติดตามรับชมผลงานไปพร้อมๆ กันเลยครับ ว่าจะมีไหม หรืออาจจะไม่เอาเลย เพราะมื้อวานนี่ผมเบิ่งนะมันซุนบ่วงหลายหลายอยู่ บ่วงมัน อันเดียวมันบ่เข้านะครับผม เพราะว่ามันหลุดบ่วงแน่ บ่วงมันเด้งแน่ เพราะว่าเหล็กบ่วงผมมันใหญ่หรือเปล่าก็บ่รู้นะครับพี่น้อง มันมืด มันมืด ต้องใส่ไฟซอยจักหน่อย แรกก็ยังอยู่ ยังอันนี้ต่างโดอยู่ ยังอยู่อยู่นะครับ สกาย ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับผม สิได้ผลงานบ่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บขากลับครับ เป็นหญ้าแห้วหมูนะครับนี่ แห้วหมูใหญ่ครับผม ต้นใหญ่ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดนา ยังอยู่นะครับผม แต่มันถืกหนูมันสิล้มครับผม ไอ้พวกนี้ กับดักมันจะล้มนะครับ โอ้ กับนี่เป็นอาวุธหนักนะครับพี่น้อง อาวุธหนักจะมีผลงานหรือเปล่า นั่นว่าแล้ว อาวุธหนักเอานะครับผม นี่ แล่นมั่วๆ นะครับ หนูงามๆ อยู่นะครับผม หนูรุ่นๆ อาวุธหนักมาแล้วครับผม 1 คะแนนนะครับ ใส่ไปสองหลังครับ ตรงนี้ เป็นอาวุธหนัก เพราะว่าหนูมันแล่นบ่เป็นทางครับ แล่นไอ้มั่วๆ ทางยับๆ หมุนอุ้ยปุ้ยครับ หลังนี้ก็ได้ นี่ นี่ โอ้โห เข้านะครับพี่น้อง โอ้โห ไม่ โอ้โห นี่ครับผม ได้แต่ขนครับพี่น้อง โอ้ย เข้าสองหลังเลยนะครับ โอ้โห มันขนบักใหญ่ยาวเลยครับนี่ เข้าสองหลังคู่เลยครับพี่น้อง แต่หลังนี้หลุดครับผม หลุดครับ เห็ดตัวหนึ่งครับผม หลุด เพราะเมื่อคืนบ่ได้มายามนะครับผม เอาไว้ลุ้นเช้า <laughs> โอ้ อากาศดีเลยครับเนาะ ยามเช้าก็ได้ <laughs> สกายแล็บยังมีผลงานนะครับพี่น้อง หนูก็เข้าอยู่ครับ เพราะว่าอันนี้เฮาบ่มีเหยื่อล่อนะครับ เฮาใส่ดักตามทางมันครับผม อาศัยวัดดวงคือยังบ่วงนะครับ จังหวะมัน ถ้ามันแล่นมาทางที่เฮาดักไว้ มันก็ ถ้ามันเข้าตรงอันนี้มันตรงจังหวะเข้าคอนพอดี มันก็ลั่นฮัดพอดีครับผม ก็สิได้โต ยังอยู่เฉยครับผม กับ <laughs> นี่ แต่ว่าไอ้อาวุธหนักได้มาแล้วนะ ตัวหนึ่งครับผม เข้าสองหลังแล้วครับผม ได้หนึ่งตัว เพราะว่าดักบ่วงอยู่ ได้สองตัวอยู่นี่ สองตัวคู่ครับ ก็เลยมาลองหมดนี่ บ่เข้าเลยครับผมนี่ อ้าว มันซูนอยู่ได้หวานนี่ ซูนบ่วง ซูนบ่วงหลายแล้วครับ แล้วมาดักมื้อนี่คือเงียบแท้ครับมื้อนี้ ดักไปนู้น ตรงนู้นสอง นี่ เนี่ยมันยังอยู่เก่าอยู่ครับผม อยู่หลังหนึ่งอยู่ หลังหนึ่งก็ตั้งอยู่ครับ เบิ่งไอ้อาวุธหนักผมอยู่นี่สองอัน อาวุธหนักตรงขวย โอ้โห หมุนอุ้ยปุ้ยครับผม <laughs> อยู่บ่นี่ โอ้ ยังอยู่อยู่นะครับผม นี่ อ๋อ ยังหมุน โอ้โห ฮอยแหวกครับ หมุน <laughs> บ่เข้านะครับพี่น้อง เงียบนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งพุ้นเลยครับ มีอาวุธหนักกับสกายแล็บอีกหน่อยหนึ่งครับผม คันออกไปหมด คันนาคันนะครับเนาะ แล้วก็เลาะคันนี้ครับผม เลาะคันนี้จะเป็นอาวุธหนักทั้งหมดนะครับ จะได้จักตัวหรือเปล่า เพราะดักเลี้ยงกันเป็นตับแล้วครับ <laughs> เงียบอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ยังบ่เข้านะครับ บ่มาซูนเลยครับพี่น้อง บ่มีหยังมาซูนกับผมเลย จะได้กินบ่นี่ ทางนี้ก็ได้ จะได้ตัวหนึ่งแล้วครับผม จังใดก็บ่ฟ้าวแล้วละมื้อนี้ <laughs> จังใดก็ได้อยู่ ตัวหนึ่งละ อยู่นะ เพราะว่าฮอยหนูมันบ่ค่อยหลายครับผม โอ้โห หลังนี้เป็นไงครับผม โอ้โห หลังนี้เรียบร้อยนะครับผม ใหญ่นะครับ นี่ บักเอฟนะครับผม บึ๊บ นี่เป็นไง เข้ากลางลำแล้วนะครับผม นี่ฮอยคุ้ยหากิน จังใดก็มีโต ผมว่าแล้ว มาแล้วครับผม เพราะว่าถ้าดักบ่วงบ่ได้ดอกจังซี้ ต้องเป็นอาวุธหนัก จะโอเคกว่า ใหญ่นะครับ บึกเลย อ้วน อ้วนใหญ่ได้ มาแล้วครับ สอง สามจะมีไหม เอ้า แต้มสามมาอีกแล้วครับ นี่ ซูนบ่วงนะครับ นี่ใส่บ่วงไว้ซูนเด้ นี่ งามอยู่ มาแล้วสาม ดักสกายแลปกับคนที่เคยดักเมื่อก่อนนะครับผม ตั้งแต่ โอ้ แต่โดนแล้วล่ะครับผม โอ้โห เนาะ เนาะ โดนนะครับ โอ้โห บึ้งแล้วครับผม ใหญ่ครับผม ใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ครับ พุกใหญ่ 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 นี่ดักมานี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันไปเห็นเบิดนะครับผม ล็อกนี่ มาแล้วครับ สี่ครับผม เข้าบ่เข้า นี่ก็บ่เข้า อาจจะหนูตัวเดียวหรือเปล่า มีเสียงครับ หลังนี้มีเสียง มีเสียง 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 เอาอีกแล้วครับ หลังนี้เอาอีกแล้ว ยังไม่ตายนะครับผม โอ้โห นี่ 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 ใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ นี่ จับหางเลยนะครับ คว้าหางครับพี่น้อง นี่ไง ใหญ่นะครับ นี่คว้าหางเลย นี่อยู่ โอ้โห ตัวที่ห้าแล้วนะครับผม โอ้โห ว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องมีหนู นี่หลังนี้ หลังนี้ หลังนี้ โอ้โห หลังนี้ หลังนี้ไม่เข้านะครับผม อีกสองหลัง อีกสองหลังสุดท้าย เอาบ่ อีกสองหลังสุดท้ายนี่ก็ได้ <laughs> เติมกันอีกสักโตบ่ เติมบ่ เติมบ่ โอ้ย บ่เติมครับผม นี่ สุดท้ายนะครับ บ่เข้าครับผม สี่ห้าโตนี่แหละครับผม เดี๋ยวไป ตามเบิ่งตามลุ้นกันต่อครับ ยังบ่หมดครับผม กับสกายแล็บของเรานะครับผม ผลงานยังไม่มาเลยนะครับ <laughs> มันยังบ่เฮ็ดนาล่ะครับ แปลงนี้ อ้าว โอ้โห เล่นอะไรก็ให้นี่ครับผม หนูน้อยนะครับผม ท้องขาวนะครับ <laughs> มาแล้วครับหนึ่งตัว ไปต่อหนึ่งครับ หนูน้อยท้องขาวครับผม แต่ว่าตรงนี้มีฮอยกัดนะครับ <coughs> กับอาวุธหนักได้มาห้านะครับ 10 กว่าอัน 10 อัน 12 อันหรือเปล่า ได้ห้าครับผม เรียงกันอยู่นี่ครับผม สิมีให้นี่ผมว่า <laughs> เรียงกันอยู่ดีเซ้ยเลยครับผม ลั่นบ่ บ่ลั่นครับผม ยังอยู่นี่ครับ เรียงกันเซ้ยตุ้ยอยู่ครับผม มีอาการ เอ้า บ่มีอาการครับผม ไม่มีอาการ โดนนะครับ นี่ มาแล้ว ตัวที่สองนะครับ หมาน หมานทางนี้ครับผม นี่ พุกนะครับผม เอา หลังพุ้นกะลั่นครับผม หลังพุ้นกะลั่นครับผม โอ้ย มาแล้วครับผม มาทางนี้นะครับ มาทางนี้นะครับผม ทางนี้กะลั่นครับผม ลั่นอยู่บ่ ลั่นอยู่บ่ อยู่บ่ โอ้โห ไม่โดนครับ หลังนี้ไม่โดนครับผม ทางแล่นสวยนะครับ งามนะ ทางแล่นงามอยู่ ฟ้าวครับ ลั่นฟ้าว บ่ถืกหนูครับ นี่ฮอยกัดหญ้ามุ่นอยู่นี่ โอ้ย หลังมันฟ้าวครับ ลั่นบ่อยู่ บ่ถืก บ่ถืกหนู <laughs> นี่ว่าเขา สองหลังนะครับผม สองหลังสุดท้าย เอ้ย ได้ก็ได้อยู่ สองตัวบ่ใหญ่ หนูรุ่นๆ ครับผม สองหลังนี่ยังไงคือ <coughs> บ่ดีดนะครับ สองหลังนี่ บ่วงอยู่ดีนะครับ กับบ่ดี เบิดนะครับผม สกายแล็บได้สองนะครับ มื้อนี้ครับผม อาวุธหนักเก็บคะแนนไป 5 ครับผม สกายแล็บ 29 อัน 29 ได้มาสองครับผม หมานครับผม เช้านี้ <laughs> กินหนูกระจายนะครับวันนี้ นี่ ใหญ่ๆ อยู่นะครับผม สวยๆ ครับ นี่ งานสวยๆ ครับผม งามๆ ครับผม งามๆ เข้าหกหลังนะครับผม พลาดไปหลังหนึ่งครับผม อันนี้ลั่นหลายหลายอันอยู่ แต่ว่าบ่ถืกหนูนะครับ ลั่นฟ้าว เพราะว่าคืนเข้ามาได้มาเบิ่ง พุกตัวหนึ่งครับ น้อยตัวหนึ่งครับผม สกายแล็บครับผม กับพอได้กินอยู่ครับผม สองแต้ม ก็คือเฮามีเหยื่อล่อ ดักตามทางมันนะครับเนาะ นี่ก็ถือว่าก็ได้ผลงานนะครับผม ไอ้พวกนี้มันมีเหยื่อล่อนี่ ไอ้พวกนี้มีเหยื่อล่อครับผม เหยื่อเฮาก็ใส่นั่นอีกเทื่อหนึ่งครับ อันนี้ผมบ่ได้ลนไฟนะครับเด้อ ผมเพียวๆ ครับผม เพียวๆ แล้วก็มีตัวล่อมันอีกเทื่อหนึ่งครับผม ฉีดดึงดูดความสนใจของหนูนะครับเนาะ เอามาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม ถูกใจคลิปนี้ก็ถูกใจครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ นะครับผม งานสวยๆ ครับ การหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม